ป๊าด ว้าด เบิ่งพี่น้อง หัวบักใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่ง ซั่วกับอันตำบักหุ่งนะคะพี่น้อง เบิ่งเด้อ ตำบักหุ่งเผ็ดๆ จ้ะพี่น้องค่ะ เบิ่งแหน่ เต็มครกอาญะค่ะพี่น้อง จวดลงไปเลยจ้า เบิ่งแหน่ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะ กับช่องมาดามพาชิมค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินตำบักหุ่งซั่วหอยนาจ้ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ โอ้ย เต็มถาดอาญะนะคะ ผักของเฮาก็สิมีผักขานะคะพี่น้อง มีผักกันจ่องลวก แล้วก็สิมีผักกาดกระจ้อนนิดนึงนะคะพี่น้อง ผักของเฮาก็บ่ได้มีหยังหลายนะคะ เต้าหู้ก็มีอันดักแด้คั่วนำพี่น้องค่ะ โอ้ย คักแน่ โรยดักแด้ลงไปจักหน่อยนำแหน่ค่ะ สิแซ่บจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ใส่มือโลดนะคะพี่น้อง มาๆ ค่ะพี่น้องค่ะ มาแซ่บๆ คำใหญ่ๆ ไปนำกันค่ะ โอ้ย หอยนาก็มีแต่โตใหญ่ๆ แบบนี้เลยนะคะพี่น้อง เต้าหู้จิ้มให้เบิ่ง ป๊าด ว้าด เบิ่งพี่น้อง หัวบักใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่ง ซั่วกับอันตำบักหุ่งนะคะพี่น้อง เบิ่งเด้อ อันลืมบอกว่ามีขนมเส้นนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ กรุบๆ มากค่ะพี่น้องค่ะ หอยนาสดๆ นะคะพี่น้อง เสียงนกเสียงกาก็สิเสียงดังแหน่นิดนึงเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มีขนมเส้นนำลืมบอก กรุบๆ มาก ใส่ดักแด้นำนะคะ ตอนนี้เราก็กินอยู่หน้าบ้านเหมือนเดิมนะคะพี่น้อง ตำบักหุ่งใส่ดักแด้ใส่อันกับบักหอยนานี่เข้ากันคักนะคะพี่น้อง ดักแด้นะคะ อ้วนๆ พี่น้องค่ะ หอยนา มีไข่นำนะคะ ซั่วไปเลยจ้า คำใหญ่ๆ ไปโลดพี่น้อง กรุบมาก น้ำผักขาปักมือ มักกินหลาย อันนี้อันดักแด้ขั่วเฮานะคะพี่น้อง เต็มถ้วยนะคะ ต้องใช้คำบักใหญ่ๆ นะคะพี่น้อง ใหญ่หลายจนกินบ่ออก ขาดซ้ำ พี่หลาย กรุบๆ แฮงพี่น้องมึงนะ ปากเหี่ยคำ หมาก็เห่าเข้ามา หมาข้างบ้านนะคะ หมาก็เห่าเพราะหมาพี่น้องเอ้ย เห่าแบบบ่พักคือเก่านะคะ <laughs> แซ่บคัก โดนๆ กินทีนึงก็แซ่บนะคะพี่น้อง หอยนาเบิ่งนะ ตัวอ้วนๆ โอ้โห สุดยอดแฮงค่ะพี่น้องค่ะ เผ็ด เผ็ดจนน้ำตาแตก พ้อกันมาลองป้องแป้ง คักแน่พี่น้อง โอ้ย เผ็ดแฮงค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บก็แซ่บ เผ็ดก็เผ็ดเนาะพี่น้อง ตำบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บคือว่าเนาะค่ะ <laughs> โอเคค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้กินคำใหญ่ตาสวดก็ขอโทษขออภัยนะคะพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ต้นเฮ็ดคลิปในครั้งต่อๆ ไปแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้พอส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ